อันนี้จะเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ค่ะ เลี้ยงสัตว์หรือว่าเลี้ยงโคนม เลี้ยงวัวแล้วก็มาปลูกข้าวโพดเนี่ย ปลูกเพื่อเป็นอาหารสัตว์ ไม่ใช่ข้าวโพดกินนะคะเนี่ยข้าวโพดแบบปลูกไว้เลี้ยงสัตว์ เนี่ย ขายได้ทั้งต้นทั้งใบทั้งฝักทั้งเม็ด เพราะเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ แถวนี้เขามีฟาร์มวัวเยอะ ก็เลยมาปลูกข้าวโพดไว้เลี้ยงสัตว์ ของเราก็มีค่ะ มีอยู่นั่นนะ20 ตัวโคนม อันนี้ก็คือเป็นอาหารของวัว เนี่ยอาหารของวัว คลิป YouTube ที่จะทำต่อไปนะคะ ตอนนี้เริ่มจะให้หลานเข้ามาทำ เพราะว่าเราทำคนเดียวแล้วเหนื่อย ก็เลยจะให้หลานมาช่วยทำ จะมีคลิปเป็นบางคลิปที่จะมีแต่เสียงหลานที่พูดบรรยายลงในคลิป ก็จะไม่มีเรานะคะ เพราะว่าแบบบางทีเราก็เหนื่อย ทำคนเดียวแล้วเหนื่อย แล้วก็เลยให้หลานมาช่วย จะไม่มีคำบรรยายจากเราก็จะเป็นคำบรรยายของหลาน ก็ใครที่เข้ามาดูคนทุ่งกุลานะคะ อาจจะแบบว่าคนทุ่งกุลาหายไปไหน ไม่ได้หายไปไหนค่ะ ยังทำอยู่ค่ะ แต่ว่าช่วงก่อนนี้เราจะทำเป็นอาหาร เป็นคลิปที่ทำอาหาร แต่ช่วงพักหลังๆนี่คือก็จะมาเปลี่ยนเป็นทำเกษตร เพราะว่าเราเกษียณแล้วเราออกมาอยู่บ้านสวน พอออกมาอยู่บ้านสวนเราเลยมาทำเกษตร พอทำเกษตรก็จะเป็นคลิป ส่วนมากจะเป็นคลิปแบบเกษตร เลี้ยงกุ้ง เพราะว่าที่นี่มีฟาร์มกุ้งด้วย มีฟาร์มกุ้ง ส่วนสวนนี่บ้านสวน บ้านสวนนี่ก็จะมีเลี้ยงวัว ปลูกผัก ปลูกแตง ปลูกข้าวโพด ปลูกทุกอย่างค่ะ ข้าวโพดนี่ปลูกไว้เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงโคนม แล้วก็ถ้าเยอะก็จะขายให้ฟาร์มอื่น ถ้าไม่เยอะก็คือเลี้ยงให้วัว เพราะว่าอยู่นี่เราก็มีวัว น้ำนี่ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าตรงนี้เราขุดบ่อไว้หลังบ้าน หลังสวน แล้วก็เก็บน้ำ อันนี้ลึก น้ำนี่จะมีตลอด เพราะว่า ทุกเดือนน่ะเขื่อนเขาจะปล่อยน้ำมาให้ แล้วเราก็ขุดคลองรอบสวนเนี่ย น้ำมันก็จะไหลมาตามคลองแล้วก็มาลงบ่อข้างหลัง บ่อหน้าบ้านเราก็มีอีกบ่อหนึ่ง เนี่ยค่ะ เป็นคลองรอบสวน คลองนี้จะรอบสวนเลย แล้วก็ไหลมาตามคลอง แล้วก็จะมาลงบ่อ เนี่ยจะมาลงบ่อตรงนี้ บ่อนี้ลึก3 เมตร อยู่นี่เป็นธรรมชาติดี ดูนก เนี่ยมีนกให้ชมด้วย อยู่บ้านสวนเป็นธรรมชาติ ฝั่งทางนู้นจะเป็นสวนยางนี่น้ำในคลองนี่มันมีคลองรอบสวนเลย อันนี้เอาดินขึ้นจากบ่อแล้วก็มาปลูกแตงโม เกษตรอินทรีย์นะคะนี่ไม่มีเคมีนะคะใช้ปุ๋ยแบบหมักเองธรรมชาติล้วนๆเนี่ยเป็นปุ๋ยหมักเองเอาลงมาปลูก ใส่ปุ๋ยรอบเดียวก่อนปลูก ปลูกแตงโม นี่ค่ะบ่อเก็บน้ำ น้ำนี่คือจะสูบขึ้นไป รดข้าวโพดมันก็จะไปตามสายมันจะมีสายยางไปนู่นเข้าสวนข้าวโพดนั้นออกไปนู่น นี่เป็นแตงโมค่ะ กำลังลงดินปลูก ไว้กินเองค่ะเหลือก็ขาย คือเราไม่ให้พื้นที่ว่าง ปลูกทุกอย่างค่ะ ข้างหลังนี้จะเป็นสวนแตงโมข้างหน้าจะเป็น คอกวัว ส่วนฝั่งนู้นจะเป็นโดมปลูกผัก รดน้ำข้าวโพดตอนเย็น เกษตรพอเพียงคนทุ่งกุลา บ่อนี้ลึกนะคะนี่3 เมตรเลยนะลึกเนี่ยเป็นพัก3 พักเลยเนี่ยบ่อนี้ ใช้ตลอดทั้งปีน้ำไม่หมด อันนี้คือสูบน้ำขึ้นมานี่น้ำเป็นน้ำหยด นี่เป็นท่อน้ำสีขาวนี่ท่อน้ำ จะเป็นน้ำหยดเข้าเนี้ย เข้าสวนข้าวโพด อันนี้เป็นท่อน้ำหยด ปลูกข้าวโพดท่อน้ำหยดอันนี้คือปลูกแล้วมัน ตอนนั้นน้ำมันขังไงยังไม่ได้ปลูก อันนี้น้ำมันไม่ขังเพราะช่วงนั้นฝนตกก็จะปลูกครึ่งเดียวปลูกฝั่งนี้ส่วนฝั่งนี้น้ำมันขัง บางต้นมันก็เปื่อยก็เลยต้องมาไถแล้วก็ปลูกใหม่ ดินแฉะแล้วรถไถเข้าไม่ได้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเนี่ยรถไถเข้าไม่ได้นี่ขนาดมีนานะ ฝนตกที เข้าไม่ได้เลยสวน ดินมันเละ ข้าวโพดฝั่งนี้ปลูกช่วงเดือนกุมภา ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นสวนเป็นบ้านพักแล้วก็ ปลูกผักปลูกฟักทองฟักแฟงมะเขือ ผักชีแตงถั่ว ทุกอย่างจะอยู่ฝั่งนู้นติดบ้าน ไปไหน อะไรกัดแก้มนะ ปะปะ ปะ ปะ ไปไหน อะไรกัดแก้มอ่ะ ปะ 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 จะไปไหน ปะ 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 ปะปะแม่เสียบเห็ดเสร็จหรือยัง ปะ ปะ ไปมันร้อนปะกลับบ้าน น้ำในบ่อนี่เริ่มใสแล้ว ตอนขุดใหม่ๆมันไม่ใสเพราะว่าดินมันเนี่ยดินมันเป็นดินแบบเนี้ย นี่พอนานๆไปน้ำเริ่มใสแล้ว สีเริ่มเขียวแล้ว เอาแหนมาปล่อยเริ่มเอาแหนมาปล่อยแล้วแหนแดง ปล่อยเอาไว้ทำปุ๋ยหมัก หญ้าตามคันคลองก็เริ่มขึ้นแล้ว เนี่ยฝั่งนี้แตงโมปลูกก่อน ต้นก็จะใหญ่แล้ว นี่ก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะนี่ปุ๋ยหมัก ไม่ใช่ปุ๋ยเคมีเลยปุ๋ยหมักอย่างเดียวเลย สวนนี่ปุ๋ยหมักตลอดเลยไม่มีปุ๋ยเคมี ฟักทองปลูกกินเองไม่ได้ปลูกขาย ลูกเยอะอยู่นะ ดูลูกนี้จะยกไปไหวไหมเนี่ย ฟักทองลูกนี้จะยกไปไหวไหมเนี่ย ลูกใหญ่มากเลย ไปใส่ ปะปะ เดี๋ยวยุงกัด ลมมันแรงมันพัดสังกะสี อันนี้คือลูกไก่ไข่ หลุดออกมาจากคอกได้ยังไงเนี่ย หลุดออกมาจากคอกได้ยังไงเนี่ย โอ้กุหลาบดอกนี้สวยจังเลย สีสวย เริ่มบานแล้ว อันนี้จะทำเรือนเลยนะกุหลาบกำแพงนะเนี่ยเพาะไว้ยังไม่ขึ้นเลย ข้างบ้านเนี่ยก็จะเป็นคลองที่ขุดเก็บน้ำดูปลาดิปลานิล มีแต่ปลานิลทั้งนั้นเลยตัวใหญ่ๆตอนเช้าๆมันจะขึ้นมาเล่นน้ำ โอ้ โอ้ ดูปลาดิมะขามดูปลาดิ ปลานิล เห็นปลา เอ้า โอ้ กล้าเข้ามามันกลัวหมาหมาอยู่ตรงนี้ เนี่ย มะขามถอย นี่ไง เขาไม่กล้าเข้ามากินอาหาร เลี้ยงไว้ดูเลี้ยงไว้ดู นี่มาแล้ว ปล่อยมะขามถอยไม่เอามะขามปล่อยเขา เห็นปลา ไปขึ้นไปเร็ว ให้เขามากินอาหารเนี่ยลอยมาตรงนี้เต็มเลยนี่ <laughs> มาดูปลา มันขึ้นมากินหัวอาหาร มันขึ้นมากินอาหาร ปลามันกระโดดน้ำมันกระเด็นใส่หน้ามะขามมีแต่น้ำเลยเนี่ยนะ มะขามเดี๋ยวตก ขึ้นมาเดี๋ยวตกน้ำ ขึ้นมาเร็ว